เชิญท่านฐิตินันท์ก่อนครับ
ท่านประธานที่เคารพท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติกระผมนายฐิตินันท์ แสงนาค สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตหนึ่งขอนแก่น ตัวแทนคนเมืองพรรคภูมิใจไทย ในฐานะสมาชิกรัฐสภาครับท่าน ท่านประธานครับวันนี้ผมจะมาอภิปรายร่างพระราชบัญญัติส่งเสริมจริยธรรมและมาตรฐานวิชาชีพ สื่อมวลชนฉบับพศ ที่ผมต้องอภิปรายพระราชบัญญัติฉบับนี้เนี่ย เนื่องจากตัวผมเองเนี่ย มีหมวกหลายใบครับเรื่องนี้ อันดับแรกเลย ผมเป็นสสฝ่ายรัฐบาล แต่โดยส่วนตัวแล้วผมไม่เห็นด้วยกับจดหมายกฎหมายฉบับนี้เพราะอะไร เพราะหมวกใบที่สองผมคือผมเคยเป็นคณะกรรมาธิการ คณะกรรมการวิสามัญร่างจริยธรรม สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเล่มนี้ครับ มีสี่หมวดยี่สิบแปดข้อ นี่ผมร่างขึ้นมาควบคุมสสของเรา อิงกับสวด้วยครับร่างฉบับเดียวกัน ผมเป็นคณะนั้นที่ร่างขึ้นมา หมวกใบที่สามของผมก็คือ ผมจบนิเทศศาสตร์ ผมเป็นนักศึกษานิเทศศาสตร์ระดับปริญญาตรี ทำเรื่องสื่อสารมวลชนมาเยอะมาก นะครับยุคที่ผมจบครับท่านประธานครับ กล้องยังเป็นฟิล์มอยู่เลย เป็นกล้องฟิล์มนะครับกล้องแปดมิล นะครับ การอัดล้างรูปต้องใช้ห้องมืดน้ำยาล้างด้วยตัวเอง คือต้องใช้ความพยายามมาก วิชานิเทศศาสตร์เนี่ยเป็นวิชาที่ ในฝันของใครหลายคนยุคนั้นครับ ผมยังมีหมวกไว้ที่สี่นะครับท่านประธานครับ หมวกไว้ที่สี่เนี่ยผมเคยเป็นอนุกรรมาธิการ สภาปฏิรูปแห่งชาติ รับฟังความคิดเห็นประชาชนมา เมื่อผมมีหมวกสี่ใบเนี่ย ผมเห็นกฎหมายฉบับนี้แล้วเนี่ย ผมก็บอกตรงๆว่า มันไม่เหมือนที่ผมเรียนมานิเทศศาสตร์ นะครับ ผู้ที่จะสามารถเป็นสื่อมวลชนได้เนี่ย เบื้องต้นนะครับท่านประธานครับ คนที่จะเรียนนิเทศศาสตร์เป็นสื่อได้เนี่ย ต้องมีความมั่นใจกล้าแสดงออกบุคลิกดี ชอบอ่านเขียนพูด รักการเรียนรู้ชอบเทคโนโลยี นี่คือปรัชญานักนิเทศศาสตร์สมัยผมเรียนนะครับ และ สื่อมวลชนเนี่ยซึ่งตอนนั้นใช้คำว่าสื่อสารมวลชนนะครับ เป็นฐานันดรสี่ นักข่าวสื่อมวลชนเนี่ยเปรียบเป็นนกนกน้อยในไร่ส้ม เชยมากนะครับคำนี้ ยี่สิบกว่าปีละ นกน้อยในไร่ส้มคืออะไรครับอาจารย์ท่านสอนว่า ก็เปรียบเสมือนนก ที่เฝ้าไร่ส้ม เฝ้าผลส้มคอยดู แมลงต่างๆที่จะมาเกาะกินผลส้ม ให้เน่าเสีย แต่เมื่อใด ที่นกทำตัวเป็นแมลงเองเห็นผลส้มสวยงาม เกาะกินผลส้มนั้นเอง นั่นแหละครับ ผลส้มเน่าเสียเพราะ ผู้ที่พิทักษ์ผลส้มเขาจึงเปรียบเสมือนว่า สื่อมวลชนหรือนักข่าวสมัยนั้น เป็นนกน้อยในไร่ส้ม นิยามที่ผมเรียนมาจากนิเทศศาสตร์ แต่ปัจจุบันครับท่านประธานครับ โลกเปลี่ยนไปเยอะมาก ครับ สื่อ ยุคนั้นจะมีสื่อถาวรและสื่อชั่วคราว สื่อถาวรก็คือสื่อสิ่งพิมพ์นิตยสารหนังสือพิมพ์ สื่อชั่วคราวก็คือวิทยุโทรทัศน์ มาแล้วไป ไม่มีการเก็บบันทึกยุคนั้นนะครับ แต่ปัจจุบันนี้สื่อสารมวลชนเนี่ย หลากหลาย มีสื่อเข้ามาเช่น สื่อมีเดีย สื่อดิจิตอล สื่อหลายๆอย่าง ท่านประธานครับ สื่อเนี่ย ไม่ใช่เฉพาะผู้ประกอบวิชาชีพนะครับ ทุกท่านที่นั่งอยู่ที่นี่ หรือ ผู้ที่มีโทรศัพท์มือถือเนี่ย สามารถเป็นสื่อได้นะครับ แค่หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา แชร์ข้อมูลข่าวสารที่รับมา ไม่รู้ว่าจริงหรือเท็จ หรืออาจจะมีการใส่ความคิดเห็นหรือคอมเมนต์เข้าไปใส่เข้าไปเนี่ย บางครั้งนะครับสื่อหลัก ยังต้องเอาข้อมูลจาก สื่อมีเดียหรือสื่ออิเล็กทรอนิกส์เนี่ยไปใช้อ้างอิง และมีการผิดพลาดหลายครั้งนะครับมีการออกมาขอโทษก็มี ครับเพราะฉะนั้น กฎหมายจริยธรรมสื่อเนี่ยดีไหมดีครับ แต่ มาผิดที่ผิดเวลา กฎหมายฉบับนี้ร่างมาปีหกสิบนะครับ ตามรัฐธรรมนูญปฏิรูป เป็นกฎหมายปฏิรูป ซึ่งผมก็เคยทำงาน สภาปฏิรูปอนุกรรมาธิการมาดังนั้นผมจึงมองว่า มาช้าเกินไป และเนื้อหาเชยเกินไปไม่ทันยุคไม่ทันการ เพราะว่าสื่อสมัยใหม่สื่อดิจิตอลเนี่ยมันไปเร็วมากครับท่านแค่กระพริบตาก็ไปแล้ว อย่าว่าแต่ห้าปีเลยครับห้าเดือนเนี่ยก็ตกยุคแล้วครับ เพราะนั้นผมจึงเห็นว่า กฎหมายฉบับนี้เนี่ย ต้องเอากลับไปพิจารณาทบทวนใหม่ เพราะมีหลายอย่าง ที่ไม่ทันยุคไม่ทันสมัย มีหลายอย่าง ถ้าอ่านดูดีๆนะครับผมอ่านคร่าวๆนะครับ แต่ผมอาศัยว่าผมจบนิเทศศาสตร์มา มองดูผมรู้แล้ว มันไม่ใช่จดหมายส่งเสริมจริยธรรม มันเป็นกฎหมายควบคุมสื่อ ผมจะเล่าท่านฟัง ผมมีโอกาสร่วมชุมนุมเมื่อปีห้าสามนะครับ ฝั่งผู้ชุมนุมเนี่ยจะมีสื่อ ที่สื่อในเรื่องของฝ่ายราชการทหาร มีอาวุธครบมือทำร้ายผู้ชุมนุม ฝ่ายผู้ชุมนุมนี่ก็จะมีสื่ออีกด้านหนึ่ง ถ่ายของราชการ มีกองกำลังติดอาวุธมีแก๊สน้ำตามีระเบิด มีการซุ่มยิง ผม ผู้ชุมนุม ก็มีสื่อของผม ผมพยายามสื่อสารเรื่องว่าการชุมนุมเนี่ย ไม่ใช่เรื่องน่ากลัวจนเกินไป ผมก็สื่อออกมาในเรื่องผู้ชุมนุมหนุ่มสาวที่แต่งตัวสวยๆงามๆนะ ไปดูซุ้มอาหารที่เขาจัดขึ้นมาตามเต็นท์ต่างๆมีหลากหลายให้ทานฟรีนี่คือมุมมองของผม ซึ่งจะขัดแย้งอีกสองมุมมอง ที่โหดร้ายใช้อาวุธประหารประหารกัน นั่นคือสื่อ เป็นกลาง ซึ่งในความเป็นจริงนั้นน่ะ ในความจริงมีแต่ในข้อเท็จจริงนั้นแสดงออกไม่ได้ เหมือนมือเราเลยครับ เห็นไหมครับ มีนิ้วกลางนะครับแต่ใช้ไม่ได้ ใช้เมื่อไหร่โลกประณาม เพราะฉะนั้นสื่อทุกสื่อมีค่าย มีค่าย ไม่มีสื่อไหนเป็นกลาง กฎหมายเนี่ย มันอยู่ที่ว่าฝ่ายไหนจะออกมาคุมฝ่ายไหนฝ่ายไหนมีอำนาจเพราะฉะนั้นผมจึงเห็นว่า มันยัง ไม่ใช่ เวลาที่เหมาะสม ที่จะออกกฎหมายฉบับนี้ขึ้นมา ขอให้เอากลับไปพิจารณาปรับปรุงให้มันทันยุคทันสมัยกว่านี้แล้วเสนอเข้ามาใหม่ ขอบคุณมากครับท่านประธานครับ
ครับ